พ่อ พี่ชาย ดูสิ ช่างเป็นการแสดงพลุที่สวยงามมาก
วันที่ครอบครัวเราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พลุจะสวยยิ่งขึ้น
ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเหรอ พ่อจะรอวันนั้นนะ ในตอนที่ถึงเวลา พ่อจะพาทุกคนออกไปสนุก
วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ที่มีความสุขที่สุดที่หนูเคยมีตั้งแต่จำความได้
หืม เฉียนเสี่ยวช่วยเพิ่งส่งวิดีโอมา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะอาจารย์ชู
เฮ้อ เด็กพวกนี้นี่ พวกเขาไร้เดียงสามาก แต่ก็ช่างคิด เร็วๆเข้า กลับบ้านไปกินซาลาเปากันเถอะ
เยี่ยมเลย
บ้านตระกูลชูที่เย็นชา มันเรียกว่าครอบครัวจริงๆเหรอ พลังงานสีม่วงในวันแรกของปีมากมายจริงๆ การบ่มเพาะในหนึ่งวันมีกำลังมากกว่าสิบวัน เออ ฉันจำได้ว่ารอบปฐมทัศน์ของไทเก๊กคือวันนี้นี่ มันน่าจะอยู่ในเมืองฉินฮั่ว ฉันควรไปดูไหม หืม สวัสดี จากภาควิชาภาษาจีน หลักสูตร สิบสี่ ชั้นเรียนที่สอง เรากำลังนัดเจอกันที่โรงแรม เอ็กซ์ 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 วันนี้ตอนบ่าย ถ้านายมีเวลา เชิญมาร่วมกับเรา โอ้ เพื่อนสมัยวิทยาลัยนัดเจอกันเหรอ ถึงอย่างไร ฉันก็ไม่มีอะไรทำ เพราะฉะนั้นไปเจอเพื่อนร่วมชั้นกันเถอะ ที่หัวมุมถนน
ชูยี่ ขอโทษที่ให้รอ
พานเจียยี่
นายมักจะมาถึงเร็วเหมือนเคย
โอ้ ที่แท้ก็พานคนสวยของเรานี่เอง เธอสวยกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอแต่งงานยัง ฉันพอจะมีโอกาสไหม ฮ่าฮ่าฮ่าวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มีสามจุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ